ใช่ต้องอัดคลิป โอ้โห นี่ไงเจอสุดยอดนะครับ The White The Stunner นะครับผมนี่ย่อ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 โชว์ ไงงง <laughs> โอ้
Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you.
เออเออเออตีได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวมันเลื่อยล้ม <laughs> มันปั๊มมันปั๊มเลื่อยอยู่ เห็นไหมมันปั๊มได้เรื่อยๆเนี่ยดูดิ มันวิ่งได้เรื่อยๆอ่ะ <laughs> โอ้ย อืม กระมอนลงมา <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ปั๊มให้ปั๊มให้ปั๊มเออโอ้ <laughs> ป่าไปฮิวเราไป โอเค <laughs> เราก็มีจิตใจเมตตานะ อืม เร็วเร็ว
อยากทำแล้ว
เร็วครับเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งตีเร็ว ตีเร็ว เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งอยู่เนี่ยตอนนี้
เอา
เออนั่นแหละแล้วก็ไปอ่าเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งอะมาครูเขาตีตีรายบุคคล
ก็อยู่ในเขาไม่ต่างกับเปิดบอลแล้วล่ะ
ติดบั๊กให้เราได้ปั๊ม
แต่ตอนนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้ได้แต่หันหน้า ตี
<laughs>
มันปัดเดียวมันมันปัดเสร็จก็หมดอยู่ไม่ใช่หรอ
เอา